สวัสดีครับวันนี้เกม Line Ranger นะครับอ่ะวันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี รองนะครับ ก็ยังเปิดกาชากันนะมีอยู่สามร้อย ruby นะครับอ่ะวันนี้เป็นวันอังคารนะ ก็จะมาเปิดกันเห็น ในส่วนของตำนานหลักๆเขาใช้คิงกับดัสนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองเปิดกันดูดีกว่านะครับ อ่ะยกเลิกไปเก้าครั้งนะครับเวลนี้ให้เวลานี้หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะ เปิดแค่ดีลองนะครับไอดีหลักผมเก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่านะ คืออยากได้เกียร์มากนะครับแต่ว่าตัวรอบนี้ก็น่าสนใจนะแต่ว่าตัวยืนชนผมก็ถือว่าโอเคแล้วอะ ถ้าอยากได้คืออยากได้คิงมากกว่านะครับ มาโอ้โหตัวแรกกบอัลต้า กบดำมาเลยมาตัวที่สองปึ๊บโอ้โหแกะเจ้าสำราญ ตัวที่สามเข้ามาครับอือหือบริการสมชายมาแล้ว มีแปดดาวอัลต้านะสองตัวแล้วมาครับตัวที่สี่โอ้โหดัสโอ้โห เดี๋ยวนะไอดีลอง เฮ้ยแกจะโชคดีไปไหนไอดีลอง อ่ะตัวตัวยืนชนนะครับ คือไอดีลองเนี่ยมันจะตัวยืนชนนี่จะเยอะมากอ่ะไป ตัวที่ห้าที่หกปุ๊บคิง ตัวซ้ายคิงมาโอ้โหไม่มาครับ แต่ว่าได้ดัตนะ เออ มาเฉยอ่ะ โอเคครับได้ดัตมาก็โอเคแล้วธาตุไม้ เออเอามาเพิ่มพอดีนะ เออคือสังเกตดูนะคือตัวนี้จะได้ธาตุแสงแล้วก็จะได้เป็นตัวชนนะครับหลักๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูนะครับ อ่ะใส่ทีมไว้ก่อน ดัสดัสอ่ะเอาแทนตัวนี้ไว้ คือหลักๆจะเป็นตัวชนนะฮะอันนี้เป็นธาตุอ่าสายพลังนะครับ อ่ะมาดูทีนี้ ตัวชนผมสายพลังอ่าพลังนะครับสายพลังปุ๊บ อ่ะตัวที่ผมใช้ อ่ะหนึ่งโดโรโจครับนี่ธาตุไฟ สองมุนดุริยาง สามโคนี่มาเฮสึ อ่าตัวที่สี่คือคิริว อ่าตัวที่ห้าก็คงจะเป็นดัสนะครับ คือตัวชนเยอะมากอ่ะ คือสังเกตดูดูนะ คือชนแบบประชิดด้วยนะอ่ะดูคิริวฮะเนี่ย คิริวระยะห้าสิบนะครับยืนใกล้มากอ่ะ อ่าตัว อ่าโคนี่อามาเฮรุสึนะก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าไกลนะครับแต่ว่าใกล้กว่ามูลดุริยางมูลดุริยางหนึ่งร้อยแปดสิบนะ โดเรนโจ อ่าโดเรนโจเก้าสิบนะอ่าไปดูดัสนิดนึง เจ้าดัส ดัสดัส อาเมริโอดัสนะครับ หกสิบห้าก็ ไกลกว่าคิริวนิดนึงนะครับห่างกันสิบห้านะแทบติดกันเลยแหละ คือ skill ที่เขาใช้หลักๆนี่ก็คือมันมียกเลิกอมตะแล้วก็มี buff นะครับเนี่ย buff พลังชีวิตเกาะเป็นเกาะเลือดแล้วก็ buff หลบ skill หลบทักษะมีต้านทักษะ คือแต่ละตัวของผมอ่ะมัน อ่ะดูตัวนี้ครับเนี่ยมีหลบทักษะ มีเพิ่มเกาะเลือดเนี่ย เออแล้วก็โดเรโจเนี่ยโดเรโจอยู่ไหนเนี่ย แต่ละตัวก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยมีหลบทักษะ อ่ะ มีหลบทักษะมี มีต้าน skill อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เจ้า อะไรอีกตัวหนึ่ง อ่ะก็มีประมาณนี้มีพวก buff หลบทักษะนี่สองตัวละ อ่ะก็จะเป็นสามตัวกับอ่า อ่าดัสนะครับอ่ะก็ปั้นไปดีกว่า อ่ะปั้นมาเดี๋ยวหาเกียร์เอาเกียร์อะไรให้มันดีเนี่ย อ่ะปั้นก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะมาล่างธรรมดาแล้วก็ เลือกปั้นเอา อ๋อก็ว่าอยู่ โอเค อยู่ไหนเนี่ย ไอ้กบ เฮ้ย เฮ้ยกบ อี พี ก็ไม่มีเหรอ คือไม่ทำ quest มาหลายวันนะเนี่ย เอ่อกบยัดไปยัดไป นี่โอเคครับปั้นเป็น ultra ก่อนเลยเราจะได้ อ่ามีอันนี้ทำ quest นะครับ ก็จะได้กบดำมาปุ๊บโอเคเรียบร้อยตัวนี้ไม่ได้ทำ quest มา สามสี่ วันแล้วนะ คือเข้ามา login นะก็ว่าจะเล่นก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ เหลืออะไรอีก อ่ะมาดูนิดนึงว่าถ้า ใช้กบดำเนี่ยผมมีกี่ตัว อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะคลิกไป น่าจะมียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตัวนะคือยังไม่ได้ปั้นตัวไหนฮะ โอ้โห ยี่สิบสองตัวนะครับ คือ ปั้นเลยดีไหม ตัวนี้ คือมันต้องได้ปั้นแหละ คือระยะ skill ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ดูนะ อ่ะยังไม่ได้เข้าดูนะครับ ก็ต้องเข้าไปดูในเว็บอีกทีหนึ่งว่ามันระยะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดย skill อ่ะผมก็มาดู skill นะครับ ก็มีโจมตีศัตรูเอ่อ เอ่ออย่างรุนแรงอ่ะ สร้างสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูนะครับยกเลิกภาวะอมตะสามวิแล้วก็ทำให้ศัตรู stun ด้วย stun ทะลุอมตะแล้วก็มี damage ทะลุอมตะด้วยครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ skill สอง ก็มีเพิ่มเกราะเลือดนะครับสาม อ่าสามเท่าแล้วก็เพิ่มอัตราหลบทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีต้านทักษะด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้น่าจะ cooldown สิบสองวินะส่วน skill หนึ่งเนี่ยประมาณไม่ห้าวิก็เจ็ดวินะครับอันนี้ผมยังไม่ดูข้อมูลนะ อ่ะ เราจะประมาณนี้ อันนี้ความสามารถไฮเปอร์มันมันตายแล้วมันฟื้นนะ ฟื้นพลังฟื้นมาเจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดนะครับ แล้วก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ เดี๋ยวไปลอง อ่ะปั้นเป็นแม็กเลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ คือเรา ปั้นไปเลย นี่ ขี้เกียจทำคลิปต่อไปแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นหลายเกมอะ ไป เราปั้นไปเลย จัดไป ดัดเจ้าดัด อ่ะสิบห้าแล้วใช่ไหมเนี่ย สิบห้า โอเค อีกห้าตัว ปึ๊บปึ๊บ โอเค ครบละ เหลือกบดำสองตัวนะครับ เรียบร้อย เหลือ มีกบอะไรที่มันยัดได้ไหมเนี่ย เอ่อ ปึ๊บ ตัวไหน อ่ะ ดำปีไม่ได้ใช้ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำ ยังไม่ล่ากบนี่ว่ะ นี่วันนี้วันอังคารนะ มันก็มันมันไม่ได้คูณสองอ่ะ ก็จะยากนิดนึงนะ คือผมยังไม่ได้เก็บ อ่า ฟาร์มเอาเพชรนะ ตัวไหนผมก็ ยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนที่ผมทำแล้วนะครับ ก็เลยจะใช้กบ อี พี อย่างเดียวนะ มีตัวไหนบ้างเนี่ย ยัดไปก่อน ตัวดำปีน่าจะมีครบละ โอเค ปึ๊บ อ่ะ ยัดไป ยัดไป โอ้โห ยังไม่เต็มอีกเหรอ ไม่มีวันคูณสองเนี่ย โอ้โห คือ เออ ผมจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ การยกเลิกเก้าครั้งเนี่ย บางทีมันก็ติดนะ คือมัน มันไม่ใช่เป็นทริคอะไรหรอก เรา เราใช้แล้วสบายใจฮะ คือมันก็ไม่ได้ทุกรอบหรอก แต่ว่าเรา เรากดแล้วมันสบายใจ คือ คือแล้วเราได้เราก็บอกว่าเป็นเพราะทริคนี้ อะไรประมาณนี้ <laughs> เราทำเพื่อความสบายใจของเราเองฮะ มันไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มันต้องดูเวลาด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ควรเปิด ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็คือ เหมือนตัวเกมรู้ว่า เออ ปิดลีก V A P I P เฮ้ย พี วี พี เนี่ย คนจะเปิดเยอะ ส่วนใหญ่เขาก็เลยมาเปิดไอ้วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ มันจะมีโอกาสออกเยอะกว่า อ่ะ ยัดไปเลย โอเคครับ ครบสักที มีตัวจุติไหมเนี่ย ฮึบ โอ้โห ตัวจุติยังไม่มีนะครับ อ่ะ ใช้เกียร์ไปก่อนนะ โอ้ มีเกียร์อะไรบ้าง อ่ะ ก็ใส่ไปก่อนนะครับ จริงๆใส่ค้อนก็ เฮ้ย มีค้อนอยู่นะ แต่ว่าอยากได้ damage ด้วยอ่ะ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ โอ้โห เกียร์ คือตัวนี้แบบขาดแคลนมากอ่ะ อ่ะ ใช้ เออ ลดแร่ไปก่อน บวกไปครับ บวกไป ยัดไป ส่วนใหญ่ถ้าใช้ อ่ะ เกียร์ basic นะครับ ก็จะใช้ค้อนรองเท้ากระเป๋า หรือจะเอาเป็น เพน sniper เป็นโล่ แล้วก็กระเป๋าก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะ นี่อ่ะ ผมก็จะใช้กระเป๋าไป เฮ้ย กระเป๋ามันทำไมค่าเกียร์น่าเกลียดอะ อ่ะ อย่างน้อย หลบ skill อยู่ที่ แปดจุดหก อ่ะ เอาค่าหลบ skill อยู่ที่ แปดสิบหก แปดจุดหก ดีกว่านะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกียร์ตัวไหน ยัดไป อ่ะ โอเคครับ เรียบร้อย เฮ้ย ห้าสิบเอ็ด นี่หว่า ไม่ถึง ห้าสิบสอง นะ ก็โอเคครับ อะไรเนี่ย เขาให้เปิดแอปใหม่ทำไม อ่ะ โอเค เอามาดูค่าเลือดนิดนึงนะ โอ้โห ค่าเลือด เจ็ดล้านสาม นะครับ ถือว่าเยอะนะ พลังโจมตีกายอยู่ที่ หกแสน อืม แม็กอยู่ที่ หกแสน เอง อ่ะ ใช้แร่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะ ถือว่าใช้ไม่เยอะนะ มีอัตราการใช้ skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแม่นยำของทักษะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค ก็ไปลองดูนะครับ ทีนี้จัดใส่ทีมไหนดี โอ้โหครับ ต้องคัดทีมออกนะครับ ทีนี้ โอ้โห ตัวที่ผมใช้ประจำก็เยอะอยู่ด้วยดิ เอาดาวินชีออกดีไหมเนี่ย คือดาวินชีมันก็เป็นตัวหลักเลยนะ อ่ะ ก็ อ่ะ ใส่ไปดีกว่า อ่ะ เอาไว้ทีมสองนะครับ โอเค ทีนี้ทีมป้องกันเราก็ใส่แทนดาวินชีแล้วกัน จริงๆดาวินชีมันก็มีประโยชน์นะ แต่ว่าเราต้องคัดนายออก นายไม่ได้ไปต่อแล้ว อ่ะ ไป พี วี พี กันนิดนึงนะครับ คือไม่ได้ตีตั้งแต่ปิดลีกนะ ดูนะครับ <laughs> เออ คือไม่ได้เข้าเล่นนะ ไอ ดี เนี้ย คือเข้ามา login มา มาเล่น stage พิเศษประมาณ ที่ด่านแรกอะแล้วก็ออกนะครับ นี่ยังไม่เล่นเลยนะ คือมาตีกิลเลแล้วก็เล่นด่านนี้ครบทั้งหมดแล้วก็ออกนะครับ เล่นด่านนี้ห้าหก ด่านนี้ก็สี่ห้าหกเนี้ยแล้วผมก็ออกนะครับ คือเวลยังไม่ขึ้นสักทีนะ นี่อัลต้าเก้าสิบสี่แล้วจะขึ้นเลเวลตำนานยังไม่ขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยวมา พี วี พี กันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีอ่ะไปสู้กันดูนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของตำนานนิดนึง กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหผมพูดเยอะอะ สิบสามนาทีโอเค อ่ะมาดูโทนี่นะครับ อ่ะเขาใช้ตัวไหนหลักๆก็น่าจะเป็นคิงนะอ่ะมีคิงกับดัสนะครับที่ใช้ คือดัสมันมันเสกไอ้ยกเลิกเพราะว่าอมตะของศัตรูแล้วก็ อ่ามีมีใบฮะมีใบทะลุอมตะเป็นเวลาแปดวินะ แล้วก็อัญเชิญต้นไม้เนี่ยออกมาเป็นสิบ สิบวินาทีนะครับ เห็นเห็นเขาว่าเลือดเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะ ถ้าเลือดแม็กนะครับ คือเขาเน้นใช้ร่างอัลต้าปล่อยตัวไว้แล้วก็เน้น skill นี้ฮะเวลามันจะนานขึ้น ถ้าเป็น skill สอง hyper มันเนี่ยเจ็ดวินะครับ ถ้าเป็น ultra อยู่ที่สิบวินะก็นานขึ้นอ่ะมาดูคนที่สองนิดนึงนะ ก็ขอดูสักสองคนนะครับ อ่ะคูณสองเลยดีกว่า อ่าใช้อ่ะเขาก็ใช้ดัตนะครับ นี่เขาก็จะใช้ประมาณสองตัวนี้นะ อ่าไปดูว่าเขาเปิดได้ตัวไหนบ้างเอาดูผิดอีก สะสมนะครับ โอ้โหเขาเปิดได้ทุกตัวนะ อ่าดัตนะดัตที่ไหน ไม่ใช่ดัตดิ ไอตัวอะไรไอตัวคิงนะครับ อ่ะยังไม่เห็นนะ แต่ว่าเขาปั้นนะแต่ว่าไม่ลงทีมอันนี้ อันนี้ทีมโจมตีเขานะเนี่ยน่าจะทีมประมาณนี้ อ่ะผมไปสู้บ้างดีกว่า อ่ะทีมประมาณนี้นะครับว่าจะสู้ได้ไหม อ่ะไปลุยกัน อ่ะปล่อยไปนะครับ นี่ อ่ะ เฮ้ยอ๋อ ลืมนึกว่าไม่ได้เอาตัว การบินมานะครับตกใจหมด อ่ะตีไป โอ้โหทำไมถึงอย่างนี้ โอเคเรียบร้อย เฮ้ย ไม่ได้ดูคิงเลย อยู่ไหนเนี่ยคิง เออผมก็ลืมว่า skill ไหนมันใช้ยังไงนะ คือยังไม่ได้เคยดูอะ ว่า skill หนึ่งมันใช้อ่าทำท่ายังไง skill สองทำท่ายังไงนะ นี่มันฟันพวกพระพวกพระอะไรของมันเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> เออยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลมันเลยนะ คือเปิดได้ปุ๊บก็ปั้นไปเลยดีกว่า นี่ เรียบร้อยชนะนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ไอเทมเหมือนเดิมนะ อ่ะทีมต่อไป อ่ะขอดู skill คิงนิดนึงนะ ผมก็ลืมอีกแล้ว skill คิงคิง อ่ะ skill หนึ่งยกเลิกภาวะอมตะนะครับ อ่ะสร้างความเสียหาย อ่าอ่ายกเลิกภาวะอมตะแล้วก็ stun สามวินะครับ อันนี้ damage ทะลุอมตะนะ ส่วน skill สองก็เป็น buff โอเค น่าจะ buff หน้าป้อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอจัดทีมเลยดีกว่า อ่ะขอจัดทีมใหม่นะครับ ผมจะเอาคิงลงมาแทนตัวไหนเนี่ย มูลดุริยางก็ใช้ buff อยู่ อ่ะก็ยังไม่ยังแทนไม่ได้นะครับ มันก็ยังต้องเอาไว้ buff อ่ะเดี๋ยวเอา เอาแทนตัวนี้ดีกว่า แล้วค่อยตัวนี้ไปทีมสอง hyper ตัว อะไรจุติคูณเนี่ยมาใหม่นะ อ่ะอยู่ไหน ไม่ใช่ตัวพิเศษนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อย ไปสู้ดู ขอสู้ดูสักสามรอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวปล่อยเจ้า อ้าว เดี๋ยวนะ ผมจัดแล้วลืม save หรือไงเนี่ย พลาดละ ไม่เป็นไรฮะเล่นต่อไป ดู น่าจะ buff หน้าป้อมนะอ่ะปล่อยมาปุ๊บ นี่ฮะอันนี้เป็นดาบเลเซอร์ออกมา เอา buff หน้าป้อมนี่เองโอเคฮะเห็นละ นี่ไงอ้าวไม่ buff โอเคฮะนี่ ชักดาบออกมาแล้วก็ buff นะ ดูอีกทีนึง ปุ๊บเป็นรูป ไอ้มันเป็นรูปอะไรของมันวะเนี่ย นี่ครับเหมือนเป็นเหลี่ยมๆอะไรของมันเนี่ย อ่ะก็จะประมาณนี้ ปล่อยไปครับ auto ดีกว่า นี่ ตัวฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องการปล่อยตัวนะครับ อ่ะ ดูลิงคัสผม นี่มาเป็นสิบตัวละ คือผมปล่อยไว้ทั้งทีมหนึ่งทีมสองนะครับ มันก็เลยเยอะนะ นี่ combo ไป สบายแล้วทีนี้ตัวชนห้าตัวฮะ คือ buff กันรัวๆอย่างถึก อ่ะ ไปสู้กับทีมสุดท้ายครับ คือเราสู้กับทีมของตัวเองนะครับ เดี๋ยวขอจัดทีมใหม่นิดนึง ทีมห้าเมื่อกี้ผมว่าผมจัดแล้วนะ เออ งงแป๊บ นี่ อ่ะ จัดใหม่อีกรอบนึง ไฮเปอร์ ตัวไหวพริบธาตุน้ำ นี่ อ่ะ ทีมห้าปุ๊บ กดบันทึก อ่ะ สู้กับเพื่อนนะครับ ก็ไปสู้กับทีมตัวเองนิดนึง ว่าเราจะไหวไหม อ้าว เดี๋ยวนะ โอเค จัดถูกแล้ว ตกใจหมด ไปครับ เราไปสู้ อ่ะ สู้กับทีมตัวเองนี่จะไหวไหม อ่า เคยสู้กับตัวเองทีม ทีมหลักผมนี่สู้ไหวสบายนะ แต่ก่อนคือ แต่มีไทกะมาปุ๊บ คือเอาไม่ได้ฮะ สู้ไม่ได้เลย มีไทกะมาตัวเดียวนี่ คนละชั้นเลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันดันเข้ามาไวจังวะ ยิงอัดไป โอ้โห นี่ยัดไป auto ไปฮะ auto ไป เดี๋ยว auto ไม่ได้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ดันไม่ไหวนะครับ ตอนนี้สู้ไม่ไหวละ นะ กดไป แต่ว่าตัวหลักก็ต้องมีชะงักบ้างฮะ ถ้าปล่อย อ่า ถ้ายื้อไปเรื่อยนะครับ ก็น่าจะชนะได้ เอาแช่แข็งไป ยิง missile สกัดไปอีกทีดิ นี่ ปล่อยไป น่าจะพอมีลุ้นนะ แต่ว่าวิ่งมาช้าขนาดนี้ก็น่าจะตายกระจุยกระจายนะเนี่ย โดนก๊อปปี้กระจายฮะเนี่ย คือไม่น่าจะไหวนะ reset skill รัวๆนะครับ ไทกะยืนยิงกระจายเลย อือหือ อ่ะเรียบร้อยนะครับแพ้ ไม่ไหวแล้วทีมตัวหลักผมโหดไปแล้วตอนนี้ สู้ไม่ไหวแล้ว อ่ะก็จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวรอบต่อไปก็จะมารีวิวเจ้าดัตแล้วกันนะ คือผมยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลย อ่ะก็มี skill buff หน้าป้อมนะแล้วก็ skill stun ทำทะลุอมตะแล้วก็ damage ทะลุอมตะนะ อ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ